เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมเคยนะครับ ตอนนี้จะเล่นโหมด Rank Match หรือโหมดคูณ2นั่นเอง
ครับ
อ๋อไม่แหลก
โอ้โห
โอ้โหแหลกเหมือนเดิม
มาถึงก็แหลกแล้วนะครับ
มาถึงผมก็แหลกเลยนะครับโอ้โหยังไม่สปาวนะครับ แหลกไปไหมเนี่ย
มาแล้วครับ
ผมอาจจะไม่เล่นตลอดชีวิตเลยก็ได้มันแหลกมาก
มาแล้วนะครับ
ผมก็ไม่แหลกเลยนะครับ
โอ้โหแหลกมากนะครับกดเกิดไม่ได้ครับ
เย้ปืนแรกก็ไร้เทียมทานได้
โอเค มาแล้วนะ
คุณมิกรู้ฉายาเปล่าปืนแรกไร้เทียมทานได้
โอ้ยค้าง โอ้ยตาย
ขอโทษนะครับที่คุณต้องแหลกนะ
ขอโทษเลยครับ อันนี้อยู่ไหนครับ
อันคลิปอัด ผมอยู่ในฐานะผมไม่แหลกนะแต่ตอน respawn แหลกมากเลย
โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกพออัดคลิปแหลกมาก
เหนื่อยใจเหนื่อยใจตายแป๊บ
ไม่เป็นไรครับผมชอบอัดคลิป ตายกันนะ
พันนี้อาจจะไม่มันเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็ได้อัดคลิปมันสนุกสนุกนะครับ
ทำไมยูนี่เอ้ย เอาจริงนะโอ้ย
มิกรับคิว
มาดิมา
มิกระวัง
แล้วนะครับคุณเนท
คุณมิกก็เล่นเก่งอยู่ผมก็เล่นกากมาก ผมชอบใช้แปลงนะครับ เฮ้ย
กระตุกก็โหดได้
ปึ๊บ
แตกไป
ผมใช้ปืนแรกอยู่นะครับ
คุณเนทเขาโหดนะครับแต่เขาใช้ปืนแหละ เพราะเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยตายแล้วแม่
เพราะเหตุผมสับปืนไม่ได้นะ
ผมอยู่ผมค่า4ตาย3นะครับ
ผมฆ่าไป2 ตาย 4นะโอ้โห มาก
ไปกันต่อเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าทำไมผมต้องแหลกแต่
โอ้ชิดเอล
เดี๋ยวจบอันนี้แล้วผมเอาเกมเข้าใหม่ก็ได้นะเราไปเล่น3 4นะ คุณมิกทำอะไรครับเนี่ย
โอ้แหลกแหลกแหลกนะ
นี่มาต้องมี ใจ
เฮ้ย
มิกดูปืนคนอื่น
นะปืนค่าปืนค่า
อ๋อลืมนะครับ
ปืนผมนะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีคนใช้ SVD นะครับ
โอ้แหลก
อ๋อเห็นชื่อผมคิวนะครับไม่จริง โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยตาย
โอ้ยเจ็บ
SVD
เจ็บถึงใจ ดู ผมก็ใช้ปืนแรกอยู่นะ
โอ้แหลกแหลกแหลก
ปืนแรกมันแรงมาก
แหลกมากๆ
สายย่อเนี่ย มีสายย่อ
เอ้าเฮ้ยปืนหายโอเค
นี่ หาคน
มากันต่อกันเลยนะ
ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สายย่อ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 
ตอนนี้ผมไม่แหลกแล้วนะครับ อะ no จบแล้วนะครับ แพ้เลยนะ
สายย่อสายย่อไปจอยห้องคนอื่นดีกว่า มาคอน
คุณเนมเล่นคูณ2กันต่อ
เอาดิ ผมสร้างมั่งผมสร้างมั่ง ใช้ปืนไม่เอาเลยปืนแรกมันไม่ work
โอเคคนนี้สร้างนะครับ
มันต้องใช้ M4A1 ถึงจะ work ไม่ทำดีเสร็จนะ ดีเสร็จ มา
มาแล้วครับ
ไม่รู้จะแหลกเปล่าของนี่นะ ก็อาจจะโหลดนานให้ด้วยเพราะ ห้องมันไม่ค่อยมี อัดทองอัดทอง
มาแล้วนะครับ จังหวะนี้เล่นมันมากตอนที่ยังไม่เริ่มนะ
เอ้ยไม่แหลกไม่แหลก อ่ะ
คุณเล่นใช้ปืนแหละ
M4A1 ครับผม
อ๋อ
โอ้โหดู WA นะครับ ตอนนี้ผมดู WA นะครับ ทุกคนดูนิ่งหมดเลยนะครับ
เอ้ยทำไมยิงมันไม่ตายโอ้
ทุกคนอยู่นิ่งทำไมครับ
ย
คนอยู่นิ่งทำเพื่ออะไรนะ
เอ้ย
คนอยู่นิ่งทำไม
อะทำไม มาแล้วนะครับจังหวะนี้ตายกันหมด
มันก็แตกแล้วนะครับ ผมไปโดปืนคนอื่นมาคิวนะครับสายย่อนี้สายย่อ
ลงคุณเนตลานะ
สายย่อโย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 
คุณ ผมนี่เป็นสเกลเลย ทำไมยิงไม่โดน
สายย่ออยู่เงี้ยจนกว่ามันจะมา
เฮ้ยมันเกิดแล้วโอ้ my god โอ้ my god อ้าว
โอ้ my god นี่เดี๋ยวผมไปช่วย คนโดปืนอยู่ไปโดความโง่
ผมตายนะ
จุด แต่เด็ด
เอื้อตายแล้ว
ผมก็จะไป
เปิดร่างอวตารนะ
มิกยิงมั่ว
ร่างอวตารนะ ร่างอวตารนะ
ผมไม่ช่วยมิก
ร่างอวตารนะผมเปิดร่างอวตารแล้วนะครับโอ้
นี่ นี่ จื้อ
no
เพิ่งเคยเห็นผมขำครั้งแรกใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบนี้
อะ แหมเนียนนะเนียนนะ
คุณมิกดูผมครับสายย่อเลยนะ
เอ้ยโดนลอยนะครับ โดนยิงโดนยิงนะ
ตอนนี้ผมมาใช้ที่เกิดนะครับ
เฮ้ยเกือบตายนะครับ
ตายไปแล้ว
ผมสายหลบ ไปต่อกันเลย
แตกเลยทีเดียว แย่ผมไม่แรงนะครับคุณมิก
อย่ามองเห็นนี่คือกฎต้องห้าม อีกคนหนึ่งอีกคนนึง
อู้หัวแตก
อย่ามองเห็นข้าเลยโน่มันมองเห็น อ้าว
มิกก็ตายไปแล้วนะผมก็คิว
คนนี้ยังไม่เกิด
เนี่ยนั่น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 เนียนเนาะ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 
มาแล้วนะ อีกคนหนึ่งแตกเลย
ปืนนี้ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ค่อยดี ปาเบิดนี่คุณมิกดูชื่อผม
ย่อฆ่าตัวตายนะครับ
ถามครั้งแรกก็งี้แหละ
วิ่งเลยวิ่ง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 นะ อย่าให้มันยิงได้
มิกระวังหลังด้วย
เอ้ยตายอีกแล้วโดน SVD
นั่นไง ไม่อยากซื้อเยอะใกล้ยัง ใกล้แล้วเอ้ยไม่ซื้อเยอะ
ยิงเลยคุณเนท
ผมบอกคุณเนสเขาโหดนะครับ เล่นมาเยอะนะครับคุณเนส โหดกับทุกคนที่อยู่ในทีม นี่ ปืนนี้เป็นผี มาปืนสไตรเกอร์เอ้ยไม่ใช่สไตรเกอร์
ผมรักคนอื่นเขาเอานะครับ
แต่ นี่นะคนเดียว โอเคเอง คุณมิกยิงดิรออะไรอ่ะ
ยิงไม่ออ
โอ้ยคุณถาวรอ่ะ
ก โดนโด
คุณถาวรอ่ะ ยิงได้ ไม่ยิงได้
เฮ้ยชอ
ไอ้มิก ไอ้คุณมิกซื้อมานะซื้อมากี่เพชรวะ เพชรวะ
99เพชรได้นะไม่รู้ว่าจะไม่ได้
50 กว่าเพชร
น่าจะใช่
ผมก็ไฟไปเตาโห่ไปแล้วนะครับ
โอ้ยโดนยิงนะครับ
อ๋อ
ตายอีกแล้ว
ผมก็ตอนนี้ผมจะใช้ดีเซลนะครับ
No มีคนโดปืนผมดิเซอร์ยิง ยิงไง
ตายโดนตุ๋ย
อ้าวโดปืนไม่รู้ซะแล้ว
คุณมิกโดนดีเซลว่า
เอ้ยโดนยิงอีกแล้วมันอยู่ไหน
คุณมิกเปิดร่างอวตารยังเนี่ย
คุณนายปลายิง ยิงมัน
ไม่ยิงไม่โดนวะ
อย่าระเบิด
กำลังจะปาระเบิด
โดปืนโดปืนเหรอ
กำลัง มิกหลังคุณมิกหลังคุณมิกหลังอัน ยิงดิ เย้เราไม่ได้
มาต่อ
ฟอมโนโฮใครโหใครออก
แล้วอย่ากดสีแดงนะครับ
ผมกดสีแดงนะครับ ก็โหวตสองมันครับ
โอ้ my god อย่าคิดว่าจะโดปืนนะครับ
ผมเป็นคนใจดีนะครับ ใจดีครับเล่นของผมตลอดนะโห
อ้าตายอีกแล้ว
ผมก็ ดูทีมกิน มันยิงเก่งนะ ผมก็แอบดูนี่นะ
คุณเนทคุณเนทคุณเนทระวัง
ใส่โย โย ใส่โยตาย คุณมีแก้แค้นให้ผมหน่อยเปิดร่างอวตารเลย
โอ้ยตายอีกแล้วนะ
คนนี้ปืนคน
ทำไมถึงต้องโดปืนกันด้วย
แพ้แน่ แพ้แน่แพ้แน่ แพ้แน่ผม
เราต้องชนะนะทีมเรา
ไม่ได้ ไม่ตาย ขอดับอนาถมันครับ ดูระเบิด
กำลังยิงอยู่เลย เอ้ยตายอีกแล้ว
ตัวเดียวเราก็แพ้
อีกตัวเดียวเราก็แพ้แล้ว No
ใครโดนยิง
ทำไม
ใครโดนยิงตายนะครับก็อีกเล่นอีกด่านหนึ่งครับ เพื่อนผมเองเพื่อนผมเองโดนยิงตาย มีกดเลย
ต่อกันเลย มีคนออก
คุณมิกเตะมันก็เตะมัน
ไม่เป็นไร
นี่ครับ แล้วก่อนครับอาจจะหาห้องนั้นนิดนึงเพราะห้องมัน น้อย แมทที่อะไรแมท229มาแล้วนะครับคุณมิกมาแล้วนะครับโอ้โห
มาต่อกันเลยนะโอ้โห
ด่านโปรนะครับด่านโปรครับด่านโปรก็ด่านนี้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ
จำชื่อไม่ได้
ไม่มัน ไม่เกี่ยวนี่
โอ้โหเพื่อนเราโดนร้อยไปแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้มันกันจริงๆ
คุณมิกผมได้ M240 Ultimate มา
ไหนไหนไหนแป๊บนึงเลย
อีวิวคุณมิก ผมดูอีวิวมาแล้วผมตายเอ้ยผมรีบไปดูเลย ปันโห
คงจะโดนนะไม่โดน
ปันอยู่ คุณมิกระวัง โอ้ย
อะ
อีวิวเอ้ยอีวิว
ทำไมมันแม่นจังอะ
เดี๋ยว EP
อะ
เดี๋ยวข้างหน้าคุณไอจะมาเล่นด้วยนะฮะ
คุณ
คุณซีคุงนะฮะ
ตีคุงนะ
จะมาช่วยกันปราบเหล่าร้ายนะครับอุ้ยไม่ใช่ซูเปอร์ด็อก
<laughs> เฮ้ยแม่ ซุปเปอร์ด็อกก็แปลกเราไม่ใช่หมาเอ้ย
เราเป็นคนเราไม่ใช่ไหมเฮ้ยคุณมิกผมเห็นเลดวูฟ
อ้ายตาย
คุณมิกผมเห็นเลดวูฟ
ผมยังโดนเลดรูผ้าเลยนะ
ผมก็จะไปบุกเลยนะคุณมิกบุกเลย
ผมว่าตอนนี้เราก็แพ้นะครับตามเคยนะครับ
ได้4 คะแนน คุณมิกเอาจริงเลย โอ้โดนเลดวูฟอีก
คนอย่างผมเอาจริงไม่เป็น
คนอย่างผมชนะไม่คนอย่างผมแพ้ไม่เป็นคนอย่างผมชนะเป็น คนอย่างผมอะนะ แพ้ไม่เป็นหรอกชนะทุกรอบ ผมเล่นเป็น
จะสู้อ้ายเยอะ ผมต้องโดนปืนเขาแล้วนะยิงสิคุณยิงโอเค
ผมก็ยิงตัวตายแล้วนะครับ นี่คุณนี่ผมเจอ WA ด้วย
คุณโดนเลย
เดี๋ยวผมยิงนี่ตาย เดโด WA มาแล้วคุณมิกหนี
2-0นะครับ
ผมก็โด WA นะครับ
โอ้ผมโดนยิงผมโดนยิง
ผมก็ใช้ WA ฆ่ามันนะครับ
ผมไม่ไหวแล้วนะครับจังหวะนี้
คุณมิกระวัง คุณมิกผมยิงไม่ถูก โอ้ยตาย เลือดเหลือ5ไม่รอด ทำไมมันแม่นอย่างวะ มันแม่นมากนะว่าแพ้แน่นอน
ไม่แน่นะครับ
อย่าไปแช่งตัวเองเขานะครับ
โอ้ยตายอีกแล้ว
ผมใช้ M220 นะครับ ก็รอ
อ้อ
ตาย โอ้บุกฐานนี่หว่า นี่ระวังนะมันอยู่ด้านขวาเอ้ยมันอยู่ด้านซ้ายเออมาก
โอเค
อ๋อมีคอโดตรงนี้คอโดปืน
อ้อ
นี่ตายเลย โอ้โหตายกันยกคณะเลย
วันนี้นะครับ
ผมก็โดปืนคุณมิกไปแล้วนะ ปืนเยอะมาก
เดี๋ยวต่อไปผมจะเอา M200 มา
คุณมิกระวัง เอ้ยมีคนตาย
โอ้ ตายนะครับ
เกมนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เกมนี้ผมเล่นมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ
อาจได้กี่นาทีแล้วครับ
เดี๋ยวโอ้
นี่ตั้งเป็น100 นาทีนะครับก็นานมาก
อย่าโมโมนะครับ เอาทำไมเพื่อนมาขยับ
ทำไมเพื่อนไม่ขยับ <laughs> เพื่อนโดนยิง
เป็นไก่
เฮ้ยใครปาเดอะแฟตคุณมีใครปาเดอะแฟต
เอ้ย ทำไมยิงมันไม่เป็นเลย
ผมโน I am black
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญ2คนนะครับมีคุณเนสกับ คุณไอซ์นะครับ มากันต่อในเกม Kid Action
ก็ยังหมดขวด ไม่ต้องมาต่อนะครับเล่นต่อเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ผม
อ่ะ
คิด action มา คะแนนได้สี่คิด action
ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกดซับนะครับ
และอย่าลืมกดแชร์ channel ของนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ